Zombie Apocalypse.
สวัสดี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย หกร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะไปกันที่ฮานอย สวัสดี หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บายบายอะไรเงี้ยวันนี้มันมีลาวพัฒนาต้องแกน คิว อาร์ code ด้านบน ใครอยากเข้ากลุ่มแนวทางหนึ่งนะคะ สแกน คิว อาร์ code ด้านบนได้เลย ใครอยากเข้ากลุ่มแนวทางของหนึ่งสแกน คิว อาร์ code ด้านบนได้เลย คิว อาร์ code ด้านบน แล้วก็ไปสั่งของ ถ้ารอหนึ่งมาไลฟ์ขายหนึ่งน่าจะได้ไลฟ์ตอนเย็น ใครเข้ามาแล้วฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนค่ะหนึ่งจะให้ฮานอยเม็ดเดียวนะคะ ลาวงวดที่หนึ่งหมื่นสามพัน หนึ่งหมื่นสามพันคนดูใครเข้ามาแล้วนะคะฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อน นะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนค่ะลูกค้าค่ะ จิ้มไปแล้วนะคะ จิ้มไปแล้วนะคะลูกค้าฟังนะมันจะมีวันนี้จะมีฮานอยมีลาวนะคะมีฮานอย หนึ่งปล่อยรัฐบาลไทยไปใช่ไหม มันจะมาออกฮานอยตลอด วันที่ปล่อยอ่ะพอปล่อยไปแล้วเนี่ยประมาณ สองเอ่อประมาณหนึ่งถึงสามหนึ่งปล่อยมันจะมาออกฮานอยตลอดคุณบอกได้ เลิกจุดไปไปเหี้ยทูบเนี่ยไม่ต้องจุดหรอกอีสัตว์จุดแล้วก็อั้นจุดแล้วก็อั้นแทงไม่ได้แม่นไปก็เท่านั้นแหละ กูไม่เลิกจุด แต่กูขอโทษที่พวกมึงที่หลายคนแทงไม่ได้ กูขอโทษ แต่กูไม่เลิกจุด ไม่เลิก ย้ำเลย และ กูทำตรงนี้มาเป็นเวลาสองสามปีแล้ว สองสามปีแล้วที่กูอยู่แล้วกูทำแบบนี้มา กูเจอด่าแบบนี้มานับครั้งไม่ถ้วน กูจะไม่เลิกทำอะไรแบบนี้เพียงเพราะคำพูดและน้ำลายของคนพี่ลิต้าพี่ต้นเมื่อมันเมื่อหนึ่งขอพรปู่และปู่ให้พรนั้นแก่หนึ่งอ่ะมันจะเกิดประโยชน์กับคนทั่วไปมากมาย เช่น หนึ่งขอพรปู่ขาถ้าเลขงวดนี้เข้าลูกเพจหนูถูกหวย หนูหนึ่งไม่ได้มาเรี่ยรายเงินจากแม่แม่หนึ่งเคยมาเรี่ยรายเงินบลาว่าขอเงินหน่อยค่ะคนละห้าบาทสิบบาทหนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อยหนึ่งไม่ได้ขอ แต่หนึ่งก็บอกว่าหนึ่งเนี่ยจะเอาเสียขายของเนี่ยจะเอาเงินตรงเนี้ย มาซื้อของแล้วก็ทำบุญ มาซื้อของแจกให้กับชาวบ้านที่เขาเดือดร้อน ถามว่าทำแบบนี้เราได้อะไร ทำแบบเนี้ยหนึ่งไม่ได้อะไรหรอก แต่หนึ่งได้ให้เขาเห็นว่า สิ่งที่หนึ่งกราบไหว้บูชา สิ่งที่หนึ่งศรัทธาเขาสอนให้หนึ่งทำดีนะไม่ได้ไม่ได้ว่างมงายแล้วแล้วต้องไปทำพิธีนั่นพิธีนี่มั่วตัวไม่มี แต่เขาสอนให้หนึ่งมีแล้วหนึ่งก็ต้องแบ่งปันสอนให้หนึ่งต้องทำดี หนึ่งมองแบบนี้ หนึ่งไม่ได้คิดว่าหนึ่งจะสร้างองค์ปู่ขึ้นมาเพื่อมาหาเก็บค่าเช่าที่ เก็บเงินทำบุญรวย วันหนึ่งนะมาร้อยคนให้คนละร้อยว้ามาแล้วเว้ยเฮ้ยหมื่นหนึ่ง โห วันหนึ่งมาพันคนได้คนละร้อยเอาละเว้ย ล้านหนึ่งแสนหนึ่ง หนูไม่ได้คิดอยากได้ตรงนั้น เพราะหนูไม่เอาตู้บริจาคมานั่งวางเก็บเงิน และหนูก็ไม่เก็บค่าเช่าที่ใคร ลอตเตอรี่กูยังไปหาราคาถูกมาให้เขาขายเลยแล้วกูก็ไม่ได้บวกเพิ่มสักบาทด้วย เนี่ยคือกู เกลียดกูได้กูไม่ว่าหรอก ถ้ารู้จักกูจริงๆแล้วเกลียดกูอ่ะกูไม่ว่าเลยแต่ถ้าไม่รู้จักกูจริงรู้จักอีเขาเล่าว่า กูก็เสียใจ ยังมาไม่ถึงอ่ะอ้ามไปเปิดประตูหน่อย
ค่ะ
หลวงพ่อเป็นเจ้าอาวาสหนีกูแล้ว
ใคร
หลวงพ่อ สุดแหง มักแกล้งกันไหม ไปไหมคะ ไปไหม อุ้ยป้า เรียกอาม ไปที่ธนาคารกรุงศรีสาขาเซ็นทรัล
ตอนนี้
เออ
พี่อาม
ใช่ ธรรมะจัดสรรคนที่สร้างทานบารมี คนบางคนบอกหนูก็